ร่วมจัดไปโดยไทยประกันชีวิต การบินไทย แรปเปอร์ตัวพ่อเกือบ 30 ปีในวงการ นักร้องสวนกระแสที่สร้างปรากฏการณ์ยิ่งแก่ยิ่งดัง กับทุกคำถามที่คุณอยากให้แชมป์พีรพล จัดไป
อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง
ในงานเปิดตัววันนี้ของ BG ประจำฤดูกาล 2016 นะครับหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยฮะพี่ชายของผมครับ พี่เจเจตรินสวัสดีครับ
นะนึกว่าจะแนะนำใบเตยนะ
ใบเตยนี่ใบเตยก็เป็นแนวหนึ่ง
ใบเตยมาเนี่ยวันนี้ฮะ
แต่นี่เขาเป็นแนวกีฬา เพราะว่าขอโทษนะฮะโคตรละฟิตเลย ผมนั่งดูพี่เจเต้นโอ้โหเป็นสุดยอด
ครับผม นี่แหละเขาเรียกว่ากีฬามันมาช่วยกีฬาเป็นยาวิเศษเมื่อกี้ที่เห็นอยู่บนเวทีบางทีเราเอาแรงจากเจ็ตสกีที่เราเคยเล่นเป็นทีมชาติแข่งระดับชาติมาช่วยบนเวที
ครับ คุณเป็นคนชอบดูบอลเหมือนกันนะช่วงบอลโลกผมเห็นคุณทวีตอะไรเรื่อยเลย
ก็ดูบอลโลก ใช่ใช่บอลใหญ่ๆแบบบอลโลกบอลยูโรพรีเมียร์ลีกดูบ้างอะไรก็จะเชียร์ทีมที่ชอบอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็สนใจบอลไทยเพราะว่าคนวงการดนตรีไทยก็เข้าไปเทคโอเวอร์บางทีมอยู่เหมือนกัน
เอาคุณเสกโลโซไง ไม่ผิดไม่ผิดถือว่าดีเมื่อคุณแบบว่าได้จาก
<laughs> ครับ
public ไปเยอะแล้ววันนี้เขาคืนให้ public
ดูบอลไทยบ้างไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่วันนี้ผมก็ได้จาก
ดูบอลไทยบ้าง
public เยอะแต่ผมขอคืนให้ลูกผมก่อน เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลอะไรก็ได้
<laughs> ตอนนี้คือให้ลูกเพราะมีลูกอยู่ทั้ง4คน
แน่นอนแน่นอน
นะ พี่เจอาชีพพี่เจกับนักกีฬามันเหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันขึ้นเร็วแล้วส่วนใหญ่มันก็ลงเร็วนักฟุตบอลคนไหนสามารถจะ
ฮะ ใช่
maintain หรือว่ารักษาฟอร์มได้ประมาณสัก5ปีนี่คือมหัศจรรย์เหมือนนักร้องอยู่ได้สัก10ปีนี่สุดยอดแต่คุณเหมือนกับคล้ายๆเมสซี่อะ
ใช่ อ่ะฮะ ผมอยู่มาตั้งแต่คุณตอนนั้นคุณยังได้เล่นทรายอยู่หน้าบ้านแน่นอน
เมสซี่ ถูกต้องผมก็เลยสงสัยว่าคุณสามารถรักษาความร้อนแรงของคุณได้คือผมโตมาเพลงคุณเลยนะยุ่งผมร้องเพลงคุณได้เป็นเพลงแรกนะ
เข้าใจ ยุ่งไหนยุ่งไหน
ยุ่งเนอะไม่ต้องมายุ่งกันเนอะ
ยุ่ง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 น่ะไม่ต้องมายุ่งกันน่ะไอ้เพื่อนมาว่าก็ชอบมาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเจ๋ชุยมาว่าว่ามักง่ายก็ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ชอบไม่ง่ายอะไรก็ง่ายก็ไม่เรียกว่าชุยนะ
สมัยนั้นอยู่แถวไหนเนี่ยสมัยนั้นอยู่แถวไหนเนี่ย
คุณมาว่ากันจะว่า สมัยนั้นอยู่แถวซอยพระนิอนันต์ครับผมสุขุมวิท71 ครับผม
โอเค
ตอนนั้นยุ่งน่ะ
คือการรักษาอย่างที่เขาพูดกันเหมือนนักกีฬาการรักษา maintain มันอาจจะ ยากกว่าการที่คุณขึ้นมาจากศูนย์ ขึ้นมาจากศูนย์มาเป็นนักกีฬาตอนสมัยผมฟิตเจตสกีใหม่ขึ้นจากศูนย์มาเป็นนักกีฬา peak สุดเนี่ยโอ้โหมันโอเค
ครับ
มันได้แต่ว่าแต่ maintain ให้ยาวระยะยาวเนี่ยมันค่อนข้างยาก
แล้วอยู่ทำได้ยังไง
ใช่
อยู่วงการนี้มากี่ปีแล้ว
24-25 ปี
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
มันมานาน
เอาง่ายๆคนที่เริ่มมายุคคุณเนี่ย
ใช่ใช่
หายไปเยอะนะ
ก็คุณอย่าไปว่าเขาสิ
ผมไม่ได้ว่าผมแค่บอกผมเห็น
เขาแค่เขาเลิก
เขา
ไม่หรอกคือคน
คุณยัง
จริงๆมันเหมือนกับนักกีฬาพอเล่นไปพีคถึงจุดหนึ่งต้องรู้ตัวเองแล้วก็อาจจะต้องปรับสภาพตัวเอง
คิดว่าตัวเองเล่นได้นานกว่าคนอื่นเพราะอะไร
เล่นได้นานก็ต้องจับปรับสภาพเหมือนแบบนักมวยอย่างใครที่กับฟอร์มดีๆขึ้นสูงสุดแล้วอาจจะแขวนนวมอาจจะมาเป็นโค้ชหรือทำตัวมันมีวิธีทำให้ตัวเองเป็น
อ่า
legend
อ่า
คุณทำเป็นตำนานเป็นความทรงจำที่ดีเขาทรายกาแล็กซี่
อ่า
เห็นไหมยังวันนี้ยังไงก็เป็นเขาทรายที่ไม่เคยเห็นเขาทรายแพ้เลย
อืม
ถึงแม้วันนี้เขาเลิกชกแล้วแต่เขาก็ยังเป็นเขาทรายกาแล็กซี่
แต่ผมเห็นคุณคือหนึ่งดนตรีคุณจังหวะ
เจตรินใช่ไหม
ใช่จังหวะเพลงคุณมันสองคุณยังดูสนุกกับการ entertain คนดูอยู่
มันจะต้องปรับไงที่ผมบอกว่ามันจะต้อง maintain แล้วก็ปรับแล้วก็คอยปรับปรุงดูแลตัวเองตลอดเวลาอย่างผมเองเนี่ยดนตรีหรือว่าทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมที่ดีที่สุด
อืม
อย่างที่เห็นอยู่บนเวทีคุณอาจจะมองเป็นมือกลองเห็นมือ synthesizer เนี่ยนี่คือระดับเทพ
อืม
อย่าง synthesizer คนนี้เราก็เลือก
คือขายคุณภาพ
คุณภาพใช่แล้วก็ที่เห็นเต้นอยู่บนเวทีนี่คือระดับอาจารย์ทุกคน
อ่า
หลายคนอาจจะมองหรือว่าเป็นธรรมดาแต่จริงๆเมื่อเราคัดสิ่งที่ดีที่สุดมารวมตัวกันมันไม่ใช่เราคนเดียวมันเป็นทีม
มันขายได้
ใช่แล้วมันทำงานเป็นทีมทีมผมนี่ไม่ผมเป็นคนเดียวที่สามารถทำได้อย่างนี้นะต้องทั้งทีม
เจเจตรินวันนี้กับ10 ปีก่อนต่างกันยังไง
ต่างกันก็คงจะเป็นแบบผมมีความแข็งแรงขึ้นในแง่ของแบบอยู่บนเวทีการ perform
อายุเยอะมันต้องอ่อนแอลงไหม
มันต้องใช่แต่ว่าในแง่
แต่คุณแข็งแรงขึ้น
ประสบการณ์
อ๋อ
เงินทองเนี่ยมันซื้อประสบการณ์ไม่ได้
ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา จืดจางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้อง มาหาเธอ
และประสบการณ์ที่พี่เจบอกบางครั้งเนี่ยเวลาเขาเล่นเขาไม่ได้ห่วงตัวเองบางคนต้องบอกเฮ้ยพลังฉันเหลือเท่าไหร่แต่พี่เจบอกว่าเวลาพี่เจเล่นนี่ผมเพิ่งทราบเป็นข้อมูลเหมือนกันนะเขาบอกเขาดูด้วยว่าคนดูเนี่ยอินแค่ไหนแล้วพละกำลังอยู่แค่ไหนมันเกี่ยวกับการเลือกเพลงด้วยพี่เจมันละเอียดอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ คือบางเวทีบอกตรงๆวันนี้แบบว่าไม่ได้โม้สมรักคำสิงนะ <laughs> คือบางเวทีเรารู้ดูอาการคนดูว่าคนดูหมดแรงเช่นวันนี้เราเล่นนอกสถานที่เล่นในหอคนดูเหงื่อแตกร้อนแล้วเหนื่อยแล้วอัตราการเต้นอัตราการกระเพื่อมของคนดูเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องตัดเพลงเลยการที่เราจะเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรบางทีอย่าไปเล่นเยอะเล่นเกินให้แบบมันต้องเยอะไว้ก่อนไม่ใช่
ครับ อ๋อ เออ
เล่นให้พออิ่มให้พอปริมาณที่ถูกต้องอย่างคอนเสิร์ตเมื่อกี้จริงๆตัดไปสักเพลงสองเพลงเพราะว่า
มันคือคุณภาพไม่ใช่จำนวน
ใช่เพราะคนดูเรารู้ละดูเพราะว่าไม่ได้มีเจคนเดียวมีใบเตยมามีอะไรมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยเราต้องทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ทั้งนั้นใช่ต้องดูใช่
จ้างเจตรินหนึ่งเพลงจบเลย
แล้วแต่ใครจ้างก็ได้สบายมาก
<laughs> อยู่ที่ feel อยู่ที่ feel คุณเป็นคนผมชื่นชมคุณมาก
ขอบคุณมาก
ตั้งแต่วิธี
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คุณชอบผมเป็นแฟนกันเลยปะ
อันนี้ไม่รู้ไอ้เรื่องรักกันมันต้องดูที่
<laughs> เห็นบอกชื่นชมแล้วนั่น
ผมชื่นชมตรงที่คุณรักษาผลงานคุณยอดเยี่ยม
ครับผม
แล้วคุณเป็นคนชอบทำลายความเชื่อ
ครับผม
สมัยก่อนเขาบอกว่ามีครอบครัวแล้วเรตติ้งจะตกคุณน่าจะเป็นคนแรกๆเลยมึงที่มีครอบครัวแล้วเรตติ้งมึงพุ่งขึ้นมา
ผมบอกตรงนะตอนนั้นผมไม่ได้สนใจเลยผมไม่ได้สนใจเรื่องว่ามีครอบครัวมีอะไรแล้วแบบจะเรตติ้งผมไม่ได้สนใจเลยแต่ผมสนใจสิ่งที่ผมทำอยู่คือจริงจริงเพราะทุกวันผมไม่รู้ใครจะอะไรยังไงข้างนอก
ที่เหลือมันมาของมันเอง
feedback อะไรผมไม่สนผมก็ทำของผมต่อไปเรื่อยๆผมก็ร้องเพลงผมก็ทำเพลงแล้วผมก็ปรับคุณภาพของคอนเสิร์ตไลฟ์ของผมไปเรื่อยๆจนไปเรื่อยเวลามันเป็นตัวบอกเวลาพิสูจน์เองว่าใครสามารถอยู่แล้วตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสมัยก่อนที่จะบอกว่ามีครอบครัวแล้วเรตติ้งแล้วผมว่าไม่แล้วยิ่งสมัยนี้ยิ่งผมว่าละลายหมดแล้วโอ้โหมีลูกกันใหญ่เลยได้ละ
แล้วคุณเป็นคนมี trademark มีสัญลักษณ์เจเจตรินมาต้องมีกางเกงอย่างนี้รองเท้าอย่างนี้ dog tag
อ่าฮะ ครับ ใช่ อ่าฮะ
ต้องใส่คาซิโอต้องใส่แว่นกันแดดต้องใส่หมวกแล้วก็ต้องเอาผ้าเหมือนคนขายซูชิอยู่อันนี้อันหนึ่ง
คือถ้าผมทำมันก็โอเคนะแต่มี hyper dancer ผมคนนึงเวลาพาดคอแล้วเหมือนคนขายหมูมากๆเดี๋ยวสังเกตคือจริงๆตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือทำไปเรื่อยๆคือทำไปเรื่อยๆทำให้มันเป็นธรรมชาติผมไม่เคยมานั่ง set stylist อะไรอย่างเงี้ยวันบางวันอยากใส่ขาสั้นบางวันใส่อะไรอยู่
ตาม feel
ตาม feel แต่เพียงแต่ว่าอย่างทำหมวกมันเจตลินซื่อเจตลินไม่ใช่อะไรหรอกว่าเราจะได้แบบเพราะว่าปีหนึ่งเราขึ้นคอนเสิร์ต190 กว่าเวที 200 กว่าเวทีไม่มีเวลามานั่งเปลี่ยนเสื้อปะก็เลยแบบทำแบบนี้เลยดีกว่า
โอ้ 200 กว่าเวทีเท่ากับว่าเดือนหนึ่งต้องมีประมาณเกือบ20 งาน
เกิน
เกิน20 งาน
ใช่ครับ
คุณบอกผมไม่รู้คุณพูดจริงพูดจริงพูดเล่นคุณบอกผมบอกอีก3 ปีคุณจะเลิกร้องเพลงอ่ะ
ทำให้มันเป็น legend ให้มันเหมาะสมกับตัวเรา
โอ้ตอนนี้เอาลูกมาทำงานให้เราได้แล้วตอนนี้มีแต่โอ้โหคนอยากจะเป็นแฟนกับลูกๆคุณมี criteria ไหม